ครับผมช่างกอล์ฟ G-Tech Power นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับหม้อแปลง EI 6000VA นะครับ วันนี้จะมา test ให้ดูนะครับ จะ test กระแสให้ดูนะครับ กับ dummy load 4 โอห์มนะครับ ต่อไว้ 4 โอห์มนะครับ จะ test ให้ดูว่าจะได้กระแสกี่แอมป์นะครับ แรงดันอยู่เท่าไหร่นะครับ ตกกี่โวลต์อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูกันนะครับ โอเค จัดไปครับ โอเคครับผม แรงดันไฟเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 127 โวลต์นะครับ AC นะครับ เดี๋ยวจะมา test กระแสกันนะครับ ที่ dummy load 4 โอห์มนะครับ ว่าจะได้กี่แอมป์นะครับ โอเค ช่างตองจัดไปครับ เดี๋ยวจับมิเตอร์ให้ดู52 แอมป์นะครับ ประมาณ 51 52 แอมป์นะครับ ทีนี้มาดูแรงดันบ้างจาก 127 โวลต์ตกเหลือกี่โวลต์นะครับ เอาเลยปึ๊บเหลือ 107 โวลต์นะครับ AC ครับ จาก 127 ตกเหลือ 7 โวลต์ตกไป 20 โวลต์นะครับ ฝั่งละ 10 โวลต์ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ กระแสอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ 50 51 แอมป์ 4 โอห์มนะครับ 51 52 แอมป์นะครับ ที่ 4 โอห์มนะครับ โอเค โดยประมาณนะครับ อันนี้ test กับหม้อแปลง EI นะครับ ความสูง 5 นิ้วนะครับ ความกว้างไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูอีกทีนะครับ โอเค ความยาวนะครับ ความยาวของหม้อลูกนี้ประมาณ 29 เซนติเมตรนะครับ ความยาว ส่วนความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 12.5 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 15.5 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำหนักประมาณ 50 กิโลบวกลบนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 6,800 บาทนะครับ 6,800 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ครับ นะครับ อันนี้งานยังไม่เสร็จนะครับ เหลือจุ่มวานิชนะครับ จุ่มวานิชทั้งลูกนะครับ แล้วก็รอแห้งนะครับ ลูกนี้เหลือจุ่มวานิชแล้วก็ตากแห้งนะครับ แล้วก็ส่งได้นะครับ เทสอะไรผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟหม้อแปลงนะครับ ไฟหม้อแปลงสั่งได้นะครับ แรงดันขาออกตามลูกค้าสั่งเลยนะครับ แท่นหม้อลูกนี้ส่งไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่งไปประจำการที่ร้อยเอ็ดนะครับ โอเค จัดไปครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับ G-Tech Channel นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป